ต้องบอกเลยว่ายังคงมีประเด็นความคืบหน้าให้ติดตามกันอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวนะครับสำหรับกรณีของ ดิไอคอน กรุ๊ป นะครับซึ่งนอกจากจะมีดาราคนดังมากมายที่ถูกโยงเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วนะครับก็ยังมีท่าน ว.วชิรเมธีนะครับที่โดนโยงเข้ามาด้วยเช่นกันนะครับและล่าสุดนี้ทางด้านของพิธีกรชื่อดังนะครับอย่างคุณหนุ่มกรรชัยก็ได้ออกมาเล่าเรื่องราวในอดีตนะครับครั้งที่เคยได้ไปบวชเรียนกับท่าน ว.วชิรเมธีนะครับบอกเลยว่ามีจุดพีคที่หลายคนยังไม่เคยรู้มาก่อนเลยทีเดียวโดยคุณหนุ่มกรรชัยได้เล่าระบุนะครับว่าตนเคยไปบวชกับท่านเคยไปบวชเรียนกับท่าน ว.วชิรเมธีตั้งแต่สมัยก่อนเลยแล้วก็หนีท่านลงมาจากเขาตนอยู่บนเขาไม่ได้ตนต้องหนีลงมาสึกเองมาสึกที่วัดดอกไม้ซึ่งบวชวัดเบญจมบพิตรดุสิตวนารามราชวรวิหารท่าน ว.วชิรเมธีเป็นคนบวชให้เสร็จแล้วก็ไปอยู่ที่ไร่เมื่อก่อนยังไม่มีไร่ชมตะวันเป็นรุ่นแรกที่ไปอยู่ที่นั่นที่เชียงรายหรือว่าอะไรสักอย่างแล้วก็อยู่ไม่ได้หนีตุ๊กแกมันตัวใหญ่เหลือเกินหนีมานอนอยู่วัดสิงห์จากนั้นก็เข้ากรุงเทพสึกด้วยความเคารพท่าน ว.วชิรเมธีอย่าหาว่าไปพาดพิงท่านนะก็ถือว่าผมก็เคยบวชเรียนกับท่านอยู่เหมือนกัน และอย่างไรก็ตามนี้นะครับทางด้านของท่าน ว.วชิรเมธีนะครับก็ได้ออกมาโพสต์ชี้แจงถึงประเด็นดราม่าดังกล่าวไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับโดยได้ระบุว่าประกาศขออภัยและทำความเข้าใจให้ตรงกับความจริงซึ่งชี้แจงเป็น7หัวข้อใหญ่หลักๆนะครับแล้วก็ยืนยันความบริสุทธิ์ใจซึ่งท่านนะครับได้ไปด้วยใจที่สุจริตในฐานะพระที่ได้รับนิมนต์ไปสอนไปฉันเท่านั้นไม่มีพระรูปใดที่มีความเกี่ยวข้องกับธุรกิจดังกล่าวแต่อย่างใดนั่นเองครับ ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟให้คุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วน คลิปดีๆ และสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางได้ที่ไทยนิว